เวลาหนูตัดเล็บนะคะ หนูตัดอย่างนี้ ตัดตรง ห้ามตัดตามรูปโค้งของเล็บ โค้งของเล็บหนูแหลมๆอย่างเงี้ย หนูห้ามตัดอย่างนี้นะ ห้ามตัดกินเข้า
อ๋อ
ตัดอย่างนี้ นี่ก็เหมือนกัน
เราตัดด้านหน้าไม่ต้องลงซอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ส่วนอันนี้หนูตึงๆไหม นิดๆไหม
นิดนิดเดียว
ตอนแรกหนูเป็นถึงโคน ตอนนี้หนูไม่ถึงโคนนะลูกแค่ตรงปลายนิดเดียว แล้วก็หนูก็คอยดึงเนาะ ไหวไหม ออกแล้วค่ะ มีหนังอย่างนี้ตัดออกนะ ตอนนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันมีร่องเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ หมายความว่าหนูอาจจะไปเตะหรือไปอะไรทำให้ตรงเนี้ยกลับมาเจ็บ นิดนะคะ โล่งไหมคะลูก
ครับ
อันนี้คือของคนที่เหงื่อออกเท้า มันจะมีหนังแบบนี้ เบาไหม
เบา
เนาะ ส่วนตรงนี้บวมมาคืออันนี้คือปกติค่ะ แต่หนูว่าไม่มีอะไรแล้วเนาะ แค่นี้แหละ